بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ เรายังอยู่ในเรื่องของคำว่าฮิกมะห์ ฮิกมะห์ก็คือวิทยาปัญญาที่เขาแปลกันแบบสวยๆหน่อย แต่ถ้าเราแปลแบบชาวบ้านคุยกันง่ายๆก็คือว่า เราทำอะไรแล้วเรารู้เหตุและผลของมันน่ะ ทำไมต้องละหมาด ทำไมต้องนมาซ ทำไมต้องสัมบายังเดี๋ยวนี้มาเลเซียเขาไม่ใช้สัมบายังอีกแล้วท่านพี่น้องครับก็บอกว่าศาสนาอื่นก็ใช้สัมบายังกับการกราบไหว้ อันนี้นักเรียนนักศึกษาที่ที่มาเลเซียคนไทยเล่าให้ฟัง เขาใช้คำว่าซอลาหรือนมาซไปเลย ฉะนั้น จะเป็นเรื่องของการละหมาด จะเป็นเรื่องของผู้ชายมีสิทธิ์ยาทำไมผู้หญิงเป็นอิหมัมนำละหมาดผู้ชายไม่ได้ทั้งๆที่เป็นนักกอริอะห์เสียงเพราะเสียงดีกว่าด้วยซ้ำไป ทำไมผู้หญิงต้องคุมฮิญาบทำไมผู้ชายมีภรรยาได้สี่คนทุกเรื่องที่มีคำถามท่านพี่น้องครับต้องมีฮิกมะห์ของมัน ส่วนกุรอานกับหะดีษนั้นเป็นคำตอบอยู่แล้วนะ เป็นแบบอย่างอยู่แล้วแต่เรื่องของฮิกมะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับท่านต้องลองหาคำตอบมัน ทำไมต้องนอนตะแคงข้างขวา ทำไมต้องอะไรครับตื่นขึ้นมาแล้วต้องมีการอ่านดุอากับการที่จะปลดปมคลายปมที่เป็นชัยฏอนมาผูกอยู่เนี่ย เนี่ยทั้งหมดทุกอย่างท่านพี่น้องครับมีคำตอบ อันนี้ เราได้พูดค้างไว้ ท่านพี่น้องที่ได้ติดตามมาตอนที่แล้ว เราพูดกันถึงคำว่าเลขห้า ที่บอกว่าเลขห้ามันมีอะไรที่ตรงกับชีวิตของเราหรือตรงอะไรกับหลักของศาสนาหรือหลักบัญญัติบ้าง หนึ่งเราก็บอกว่านิ้วของเรามีห้านิ้วใช่ไหมครับ เราตอบกันไปแล้ว สองเราบอกรุกลอิสลามก็มีห้าข้อ สามเราก็บอกอุลุลอัซมีมีห้าท่านนบีนูฮ์นบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซานบีมุฮัมมัดอะลัยฮิมุสสลาม แล้วเราก็บอกว่า มาอยู่ตรงที่บอกว่า เราเนี่ยท่านพี่น้องครับ ชีวิตของเรา ก็จะมีด้วยกันก็คือห้าอาลัม ที่บอกว่าห้าอาลัมบางท่านบอกว่ามีสี่บางท่านบอกมีเจ็ดผมบอกมีห้า วันนี้มาขยายคำว่าห้าตรงนี้หมายว่า ห้าอาลัมก็คือหนึ่งเขาเรียกอาลัมอารวะห์ โลกของวิญญาณ สองอาลัมซุลมาก็คือโลกของในครรภ์ของมารดา บางคนก็บอกข้อเนี่ยมันไปอยู่ในอาลัมดุนยาก็คือข้อสามเขาบอกว่าก็ครรภ์ของมารดาก็คือดุนยาแต่บางคนเขาไม่นับก็บอกมันยังไม่ออกมาจากครรภ์ เพราะมาเป่าอยู่ในครรภ์แล้วก็อะไรครับยังไม่ออกมาก็จึงอยู่ถือว่าเป็นอาลัมซุลมะเป็นสี่ แล้วก็สามไอ้หนึ่งอาลัมอัรวะสองอาลัมซุลมะก็คืออยู่ในครรภ์สาม อาลัมดุนยาคือโลกนี้ สี่อาลัมบารซักชีวิตหลังจากความตาย ท่านจะตายในทะเลท่านจะตายอยู่ใต้ตึกท่านจะอยู่ในหลุมก็ตามเขาเรียกว่าบารซักแล้วก็ห้า อาลัมอาคิเราะห์ เห็นไหมท่านพี่น้องเลขห้าเนี่ย มันไปตรงกับอาลัมที่เราจะต้องไม่ใช่เวียนว่ายตายเกิดนะ ของเราเกิดมาแล้วก็อะไรครับจากวิญญาณ และเสร็จแล้วอัลลอฮ์ให้เราอยู่ในครรภ์ในโลกของวิญญาณอัลลอฮ์ก็จะจับวิญญาณของแต่ละคนที่กำหนดไว้แล้วว่าเด็กคนนี้วิญญาณดวงนี้จะต้องเกิดมาเป็นลูกของนายอับดุลฮามิดกับนางฮามิดะห์ดาราชัย ถ้าอัลลอฮ์กำหนดอย่างนั้น ถ้าลูกของผมคนที่หกจะเกิดใหม่อัลลอฮ์ก็จะให้เอาเด็กมาลาอิกัตเอาเด็กนั้นน่ะวิญญาณนั้นน่ะมาใส่ในครรภ์ของมารดา แล้วก็ครรภ์ภรรยาของผมแล้วก็เด็กคนนั้นก็จึงรับรู้ว่าเขาคือคนที่ไหนเป็นลูกของใครของคนนี้โดยมีพ่อคนนี้มีแม่คนนี้แล้วเขาก็จะเกิดมาเป็นเหมือนกับของขวัญที่เราบอกมีการทำอากีกอแล้วก็จะมีเรื่องของหน้าที่ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เมื่ออัลลอฮ์ให้ลูกมาแล้วต้องแสดงบทบาทเป็นพ่อกับแม่ แล้วคนเป็นลูกก็จะต้องว่าอะไรเป็นบทบาทของลูก นี่คือวิถีชีวิต ฉะนั้นตอนอยู่ในครรภ์ถามว่าเราไปทำอะไรกับเขาอะ เราก็ไม่ได้ไปดูแลเขาเราก็ไม่ได้อะไร นักปราชญ์อุลามะก็จึงแยกว่าซุลมะเป็นโลกที่อะไหรสอง แล้วก็มาสู่โลกที่สามก็คือออกจากครรภ์ของแม่ก็มาสู่โลกที่สามก็คือดุนยา เป็นตัวตนจะมีชีวิตจะโตเป็นอย่างไรจะขาวจะดำจะสวยไม่สวยก็คือเป็นโลกที่สาม และบทบาทในโลกที่สามนี่แหละที่จะไปถูกสอบสวนในโลกที่สี่ก็คือบารซัก และหลังจากนั้นก็ไปโลกที่ห้าก็คืออาลัมอาคิเราะห์นี่คือเลขห้าถามว่ามันบังเอิญหรือไม่ท่านพี่น้องครับถ้าท่านพี่น้องดูแล้วก็ตรวจสอบ เรียงเคียงไปว่า อัลลอฮ์สร้างอะไรมาอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติอะไรนบีทำเป็นอะไรเป็นแบบอย่างไว้อิสลามไม่มีคำว่ามั่ว อิสลามไม่ได้เป็นศาสนาที่ล้าหลัง เราจะภูมิใจกันในความเป็นมุสลิมที่มีอิสลามเป็นศาสนารอดีตุบิลลาฮิร็อบบาวะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัดดินนบียันวะรอซูลา เราภูมิใจที่มีอัลลอฮ์ เป็นพระเจ้า เราภูมิใจมีความริฎอที่มุฮัมมัดเป็นนบี เราภูมิใจที่อะไรครับอิสลามเป็นศาสนา แต่เสร็จแล้วเมื่อเราภูมิใจเนี่ยแล้วเราก็บอกว่าชะรีอะห์บทบัญญัติของเรานั้นน่ะมีมาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว คนอื่นเขาได้ยินได้ฟังเขาก็จะบอกว่าโอ้งั้นเป็นศาสนาที่ล้าหลัง ไม่มีการปฏิรูปไม่มีการพัฒนาไม่มีการสังคายนามันจะทันยุคทันสมัยได้อย่างไรท่านพี่น้องครับท่านไปคิดแล้วก็ฟังใหม่ให้ดีนะ อิสลามไม่ใช่เป็นศาสนาที่ล้าหลังนบีนอนด้วยกับนอนตะแคงข้างขวาแล้วก็เอามือรองอย่างเงี้ยท่านพี่น้องครับนบีบอกไหมว่าทำไมให้นอนแบบนี้ ปัญญาไงครับ เราไม่ได้เรียนแพทย์ แต่ในวงการแพทย์เขาจึงบอกว่าคนที่นอนตะแคงข้างขวาเนี่ยอย่างน้อยมันก็ไม่ไปทับซีกนี้ ระบบข้างในมันก็จะมีอะไรครับมันไปหนักอยู่ทางข้างไหนข้างนี้ถ้าเรานอนตะแคงข้างนี้ใช่ไหมหัวใจเราทำงานหนักอยู่ข้างนี้ ทำไมยืนดื่มน้ำไม่ให้ยืนดื่มไม่ควรยืนดื่ม มันก็มีเหตุและผลของมัน ทำไมผู้ชายจึงแต่งงานได้สองสามสี่ ทำไมผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะหย่าผู้หญิงได้และไปแต่งงานใหม่ได้ ทำไมผู้หญิงที่ถูกหย่าแล้วพ้นอิดดาแล้วไปแต่งงานใหม่ได้ เขามีเหตุและผลของมันไม่ได้ล้าหลังอะไรทั้งสิ้นเลย เราไม่ต้องไปดูศาสนาอื่นแล้วก็บอกว่า ของเราทำไมไม่มีการสังคายนาบ้างล่ะทำไมของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงบ้างล่ะ ของเราท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ อะฮะดุนวาฮิดุน มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ชะรีอะห์ของเราของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วจะใช้เป็นจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ ดังนั้นเมื่อเรามาดูว่า อาลัมที่อัลลอฮ์ให้มา และให้เราอยู่มันไม่ได้เป็นการบังเอิญ แต่เป็นการเรียนรู้ว่า ใครจะจับต้นชนปลายมารวมได้มากกว่ากัน ถามว่าการเรียนแบบนี้มีพูดในชั้นเรียนไหมไม่มี ถามว่าผมเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรีมีใครมาสอนไหมที่เป็นเลขห้าตรงกับอะไรบ้างก็ไม่มี ท่านต้องไปอ่านหนังสือเอาเองท่านต้องไปประมวลเอาเองท่านต้องไปอ่านจากอุลามะที่เขาเรียบเรียงไว้เองแล้วแต่บางเรื่องท่านจะเจอหนังสือบางท่านก็ท่านเอาหลายๆอย่างมารวมกันแต่ไม่ได้คิดใหม่ทำใหม่แต่อยู่บนพื้นฐานของซุนนะห์และอัลกุรอานกิตาบุลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ คราวนี้ถามว่าเลขห้ามีอะไรอีกท่านพี่น้องเอาใกล้ตัวเราคราวนี้ในอัลกุรอานเลย ที่เราอ่านกันนะท่านพี่น้องครับในซูเราะห์ลุกมาน ซูเราะห์ลุกมานอายะห์ท้ายเลยนะ ก่อนที่จะขึ้นซูเราะห์ซัยดา จะมีอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้กล่าวท้าทายไว้มาก อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะ วะยุนัซซิลุลฆอยซะวะยะอ์ละมุมาฟิลอัรฮาม วะมาตัดรีนัฟซุนมาซาตักซิบุฆอดันวะมาตัดรีนัฟซุนบิอัยอัรฎินตะมูตอินนัลลอฮะอะลีมุนคอบีร ศอดะกัลลอฮุอะซีม ห้าอย่างท่านพี่น้องครับให้เป็นแพทย์ให้เป็นวิศวะให้เป็นนักวิชาการศาสตร์ไหนก็ตามนะ ห้าอย่างนี้หาคำตอบไม่ได้ อินนัลลอฮะอินดะฮู นะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะท่านพี่น้องครับ เป็นผู้รู้ อิลมุสซาวันอวสานของโลกนี้วันโลกแตกท่านจะเรียกชื่อไหนก็ตามเถอะ เมื่อไหร่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะซัลลัมเป็นผู้ที่รับวะฮยูเป็นผู้ที่ได้รับโองการมีญิบรีลเป็นสื่อเนี่ย ก็เพียงแต่บอกว่าวันกิยามัตมันอะไรครับใกล้แล้ว วันกิยามัตใกล้แล้ว วันกิยามัตมีอาลามัตที่บ่งบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว วันกิยามัตจะเกิดวันศุกร์ วันกิยามัตพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศไหนครับทางทิศตะวันตกก็เพียงแต่บอกอาลามัตเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้วันกิยามัตจะเกิดเมื่อไหร่แม้กระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอง ฝนจะตกเมื่อไหร่ ถามว่าท่านพี่น้องท่านอาจจะบอกว่าเมื่อวานเขาก็บอกฝนจะตก วันนี้ฝนจะตก ท่านเคยเห็นไหมล่ะเราอยู่กันมาประเทศไทยนะ เดือนเมษานะ ร้อนที่สุด กรมอุตุบอกนักพยากรณ์ก็บอก แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมวันที่สิบสาม สิบสี่ฝนตก วันที่ร้อนที่สุดที่กรมอุตุบอกฝนก็ตก เขาเพียงแต่บอกว่าน่าจะหรือคาดจะถ้าท่านไปดูนัก พยากรณ์อากาศของช่องทีวีอาหรับนะ เขาจะบอกว่าอินชาอัลลอฮ์หรือบิมาชีอะติลละอัลลอฮ์จะให้วันพรุ่งนี้ฝนตกเขาจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ฝนก็ตก ถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์พรุ่งนี้แดดออก เขาไม่มีหรอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์วันพรุ่งนี้เดือนหน้าฝนตกแน่ พูดได้แต่มันตรงก่อนทำดุลินแล้วไปถ้าไม่ตรง ไหนล่ะ ฉะนั้นมุสลิมจะต้องใช้คำว่าบิมาชีอะติลละ หรืออินชาอัลลอฮ์ ฉะนั้นเรื่องที่สองนะฝนตกเรื่องที่สามครับท่านพี่น้องครับ สิ่งที่อยู่ในมดลูกของผู้หญิงหมายความว่าเด็กที่จะเกิดขึ้นมาน่ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านบอกว่าไปทำอัลตราซาวด์แล้วเรียกท่านอัลตราซาวด์อุลตราซาวด์ก็ตามเถอะ ผมเคยไปดูทีหนึ่ง ลูกของผมน่ะ หมอบอกว่าเพื่อที่จะตรวจว่าเด็กข้างในท้องน่ะปกติหรือไม่ปกติ เสร็จแล้วก็บอกนี่หัวใจนะอันนี้สมองนะอันนี้อะไรนะก็ดูตามคลื่นที่เขาให้ดูแหละครับแต่สุดท้ายก็ถามว่าผู้ชายผู้หญิงเพราะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเรา อัลฮัมดุลิลละห์เราขอดุอาของเราแล้วเราก็เป็นผู้ปฏิบัตินะท่านพี่น้องนะเราก็พอจะรู้ว่าถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงมันก็จะออกตามที่เราขอ ฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าลูกผู้ชายผู้หญิง แต่เวลาเราไปดูเวลาเขาอัลตราซาวด์หรืออัลตราซาวด์เขาก็จะบอกว่าไอ้ที่มันโผล่มานิดนึงเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย คนที่ไม่มีโผล่แบนๆเขาบอกน่าจะเป็นผู้หญิงแล้วถามว่ากี่คนที่บอกตรง บางคนดีใจเตรียมแล้วเตรียมแพะสองตัวลูกผู้ชายออกมาลูกสี่คนยังเป็นผู้หญิงทั้งหมดอยู่เลย ทั้งๆที่อัลตราซาวด์แล้วบอกเป็นผู้ชายนะ นั่นขนาดอัลตราซาวด์ดูของข้างในนั่นมันเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า กี่อย่างแล้วสามแล้วนะท่านพี่น้องนะวัน อิลมุสซาวันกิยามะห์เมื่อไหร่ ฝนตกเมื่อไหร่แล้วก็สิ่งที่อยู่ในมดลูกก็คือเด็กที่จะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงข้อสี่ ท่านรู้ไหมว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านจะมีชีวิตอย่างไร ท่านไปทำงานท่านคิดว่าท่านจะไปทำงานถึงที่ทำงานไหม เหมือนเห็นไหมล่ะใครจะไปคาดคิด แถบสระบุรีแถบลพบุรีแถบโคราชที่เป็นอีสานที่บอกว่าไปซื้อที่ที่นั่นในตายน้ำก็ไม่ท่วมเพราะเป็นที่สูง เป็นไงครับน้ำท่วมนี่เลย เดินลุยน้ำกันออกจากบริษัท แล้วถามว่าอะไรมันจะแน่นอนบ้าง ฉะนั้น ท่านจะรู้ไหมว่าพรุ่งนี้ท่านจะไปทำงานได้หรือไม่ได้พรุ่งนี้ท่านจะมีริสกีกลับบ้านหรือไม่เหมือนกับคนขับรถแท็กซี่เนี่ยถามว่าเช้าเนี่ยออกไปนะขอดุอาตะวักกันต่ออัลลอฮ์จะได้ตังกลับบ้านหรือไม่ได้ยังไม่รู้เลย แต่ถ้าอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ทิ้งแน่ คนที่ละหมาดซุโบฮ์ก่อนละหมาดซุบฮีก่อนแล้วก็ออกไปขับแท็กซี่นะลงจากประตูมัสยิดคนเรียกแล้ว อัลลอฮ์อักบัรคนที่ไม่ละหมาดออกจากบ้านเพื่อที่จะบอกเดี๋ยวไปตลาดไปรับคนจะถึงอยู่แล้วแท็กซี่ปาดหน้ามาจอดหน้าก็เยอะแยะไป เนี่ยแค่นี้ดูง่ายๆว่าถ้าอยู่กับอัลลอฮ์หรือเหมือนกัน ท่านพี่น้องที่จะเดินทางไปไหนถึงเวลาละหมาดแล้วไม่ละหมาดนะรถติดบนทางด่วน ติดแบบไม่เคยติดนั่นแหละอัลลอฮ์ลงโทษให้รู้แล้วว่าหมู่เกี้ยถ้าละหมาดก่อนนะรถวิ่งฉิวเลย แต่ถ้าคนละหมาดก่อนนะไอ้นั่นบอกรถติดเมื่อวานนี่ละหมาดก่อนไปสบายเลยอันนี้แค่นี้ถ้าเรามีความคิดนะท่านพี่น้องนะ อัลลอฮ์เราอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่กับเรา ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ปฏิบัติก่อนและประการสุดท้ายที่เป็นข้อห้าที่เราไม่สามารถจะรับรู้ได้ก็คือว่า ว่ามาตัดรีนัฟซุนบิอัยอัรดินตะมุต ท่านรู้ไหมว่าแผ่นดินไหนที่ท่านจะตาย ท่านรู้ไหมว่าท่านจะตายจังหวัดอะไรท่านรู้ไหมท่านจะตายประเทศอะไร คนทำฮัจญ์ตั้งใจจะไปตายไม่ตาย คนไปทำฮัจญ์กะจะซื้อของกลับมาบ้านแต่ไปตาย อัลลอฮ์อย่าทำฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่า เลขห้า มันมีอะไรที่แฝงเป็นตัวอย่างสำหรับเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นถ้าเราเข้าใจฮิกมะห์ และท่านไปเทียบไปเคียงเอาเองว่าทำไมต้องคบต้องเช็ดนะครับเช็ดข้างบนทำไมไม่เช็ดข้างล่างของรองเท้า ในการเช็ดโคบเนี่ยทำไมละหมาดจึงมีการยะเมาะกอซอดได้นั่นคือความโปรดปรานถ้าเราเข้าใจในฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ทรงให้เราจะเป็นผู้ที่เข้าใจในศาสนาและปฏิบัติคุณงามความดีด้วยกับความภาคภูมิใจอย่างแท้จริงครับ วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน